Next Step Television สถานีโทรทัศน์ครอบครัว ร่วมกับ บริษัท P&T Media เสนอ จีพีเอส เส้นทางโฟกัส จีพีเอส Cool
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันในช่วงเย็นๆของวันอาทิตย์แบบนี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปย้อนความหลังกันสักนิด ณ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เป็นสถานที่เรียนรู้ทางด้านแหล่งประวัติศาสตร์ไทย และแหล่งท่องเที่ยว มีร้านจำหน่ายของที่ระลึกของท้องถิ่นให้ได้เลือกซื้อกัน เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2534 อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย พร้อมด้วยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ได้รับเกียรติให้ลงทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก ภายใต้ชื่อว่า เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร มีวัดเก่าในอุทยานสองแห่งที่น่าสนใจค่ะ วัดแรกคือวัดนางพญา ตั้งอยู่ใกล้กับกำแพงเมืองศรีสัชนาลัย ด้านทิศใต้ มีเจดีย์ประธานทรงลังกา ตั้งอยู่บนฐานทักษิณ องค์เจดีย์ตกแต่งเป็นซุ้มพระก่อยื่นออกมาทั้งสี่ด้าน ซุ้มทางด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นไปสู่ภายในองค์เจดีย์ตรงกลางห้อง ภายในเจดีย์มีแกนเจดีย์ประดับด้วยลายปูนปั้น ด้านหน้าเป็นวิหารก่อผนังเจาะช่องแสง ตกแต่งด้วยลายปูนปั้นที่สวยงาม ลวดลายที่ปรากฏเป็นลวดลายพันพฤกษา ลายเทพนม และที่เป็นลักษณะเด่นคือลายปูนปั้น ที่ทำเป็นรูปกึ่งมนุษย์กึ่งวานรกำลังวิ่ง แต่ชำรุดเป็นบางส่วน รูปแบบลวดลายทั้งหมดที่ปรากฏเป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนต้น ลายปูนปั้นที่วัดนางพญาเป็นแรงบันดาลใจให้ช่างฝีมือท้องถิ่นนำไปพัฒนาเป็นลวดลายเครื่องประดับเงินและทองที่รู้จักกันในนามทองโบราณศรีสัชนาลัย สร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอศรีสัชนาลัยเป็นจำนวนมากในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ยังมีอีกวัดหนึ่งที่สำคัญมาก นอกเหนือจากวัดนางพญา นั่นคือวัดช้างล้อม เป็นโบราณสถานสำคัญ เจดีย์ประธานทรงลังกาขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนฐานประทักษิณรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสซ้อนกันหลายชั้น มีทางเดินเป็นบันไดขึ้นไปยังชั้นบน โดยรอบเจดีย์มีช้างปูนปั้นตัวเต็มประดับโดยรอบฐานทั้งสี่ด้าน ด้านละ9เชือก ยกเว้นด้านหนึ่ง ซึ่งเป็นบันไดทางขึ้น มีเพียง8เชือก และที่มุมมีช้างขนาดใหญ่ประดับอีก4เชือก รวมเป็น39เชือก ช้างเชือกใหญ่ที่อยู่มุมเจดีย์เป็นช้างทรงเครื่อง มีลวดลายปูนปั้นประดับที่คอและข้อเท้า สวยงามกว่าช้างที่ฐานสี่เหลี่ยม ระหว่างช้างปูนปั้นที่ฐานนั้น จะมีเสาประทีปศิลาแลงสลับเป็นระยะ ด้านอีกมากมาย มีลายเป็นพันๆลาย มีจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง มีหลายรูปแบบ ลวดลายสวยงาม ซึ่งท่านผู้ชมจะได้เห็นวิธีการผลิตทุกขั้นตอน พร้อมกับผลิตภัณฑ์ที่จัดไว้จำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวในราคาที่ย่อมเยา ท้ายนี้ก็คงต้องขอขอบคุณพาหนะจาก Honda Automobile ที่เอื้อเฟื้อในการเดินทางทั้ง Honda Freed และ Honda Step Spada Wagon ค่ะ
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า IMA จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda
1, 2, 3. 1, 2, 3.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster
Hyundai.
รถยนต์ฮุนไดครับต้องการ
เป็นส่วนหนึ่งในการทำเรื่องดีๆให้กับสังคมครับ
ให้ผู้ดื่มได้รับผิดชอบกับสังคมบ้าง
ที่สร้างจิตสำนึก
ช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ครับ
เพราะว่าไม่อยากเป็นเหยื่อที่เกิดจากคนเมาแล้วขับค่ะ
เราก็เคยเป็นผู้ที่เมาแล้วขับ
ถ้าคนเมา
ไม่เมาแล้วขับครับ
เพื่อสังคมและคนรอบข้าง
มันอยากถามคำอาชีพคุณคุณไม่ห่วง
มาช่วยกันเถอะครับ
เมาอย่าขับเถอะครับ
คุณไม่รักชีวิตตัวเองเลยเหรอครับ
เมาไม่ขับคุณทำได้
Hyundai.
ผมจำวันแรกที่นี่ได้ดี ที่นี่เป็นเหมือนบ้าน โรงเรียน แล้วก็ป่าด้วย ผมมีเพื่อนเยอะ นี่ก็เพื่อนผม เครื่องกำเนิดไฟฟ้าชนิดพลังงานความร้อนร่วม นี่คุณหุ่นยนต์ servo robot ส่วนนี่คุณเตาเผาอุณหภูมิสูง
ทุกสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลง ทุกเทคโนโลยีที่พัฒนา เพื่อสร้างความสัมพันธ์ของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เพราะเราเชื่อว่าทุกชีวิตเหมือนอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน
หลายคนอยู่กับงานเดิมๆ แต่ผมทนความจำเจไม่ไหว ผมและ Ford Ranger ได้สร้างธุรกิจจากความฝันของผมเอง ผมธนากิจชินกิจการ เจ้าของโฮมสเตย์ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำ จังหวัดน่าน คุณสามารถใช้ชีวิตอยู่กับการนั่งฝัน หรือคุณจะออกไปตามหามัน วันนี้คุณเลือกอะไร Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค
ดึงดูดทุกสายตา นิสสันมาร์ชใหม่ พลิกดีไซน์ทั้งภายนอกภายใน เพิ่มฟังก์ชันใหม่ให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นได้อีก ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ